เป็ดกำลังวางไข่ครับพี่น้อง กำลังกกไข่อยู่เนี่ยครับกำลังไข่ครับตัวนี้ เป็ดกำลังไข่อยู่นะครับยังไข่ไม่หมด ยังปล่อยไม่ได้เนี่ยฮะ มาเบิ่งครับพี่น้องว่าจะได้จักฟองนะครับวันนี้ นะครับไข่แล้วมันก็เคี่ยวไว้ครับ ไข่แล้วก็กกไว้นะครับ นะฮะ เลี้ยงเป็ดแบบง่ายๆครับ เลี้ยงเป็ดแบบง่ายๆ แบบบ้านๆเท่านี้แหละ ไข่กกไว้ครับ เนี่ยสังเกตมาที่ครับเนี่ยเห็นป่ะ เคี่ยเคี่ยไข่ออก เคี่ยไข่แล้วกบครับพี่น้องนี่ฮะ มันเขี่ยแล้วก็มากบกบไว้ มันนี้รู้สึกว่าได้หลายฟองครับมันนี้ นะครับ ธรรมชาติของมัน นะครับตัวก็เคี่ยกัน นะตัวนี้ก็เขี่ยเหมือนกันเขี่ยกบ เดี๋ยวปีหน้าครับปีหน้าผมจะเฮ็ด ฟักไข่พร้อมครับ เอาตัวผู้มาลงน้ำแล้วก็หามันผสมพันธุ์กันเอง อ่ะโอเคครับไปเบิ่งเขาว่ามันจะอยากฟ้องนะครับ เวลาปล่อยครับ ปล่อยออกคอก มาเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับก็มีอาหารในมันครับ ก็แล้วแต่มันจะกิน บึงกับทุ่งนาเลยครับตัวนี้ ผมกับลงให้น้ำครับ เนี่ยผมเกี่ยวของมาให้มันกินครับ เนี่ยกองอยู่นี่แหละ ข้าวเปลือกอย่างเดียวครับข้าวเปลือก อ่ะมาเบิ้งครับจะได้กี่ฟองนะครับวันนี้ไปเบิ้งครับ มา อ่ะมาเบิ้งครับ วันนี้จะได้กี่ฟองนะครับ เดี๋ยว แยกก่อนอันนี้มาจากของเก่าครับประมาณหกหน่วย เดี๋ยวสิกองเบิ้งครับสินับให้เบิ้ง หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่แล้วมาดูตรงนี้ครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด วันนี้สามสิบเอ็ดครับวันนี้สามสิบเอ็ด เดี๋ยวมาลุ้นดูพรุ่งนี้ว่าจะได้กี่ฟองนะครับ หมดยัง เฮ้ย ตัวนี้อะไรเนี่ย มันมุดเข้าไปทำไมเนี่ยโอ้ย มุดแล้วออกไม่ได้ ออนออนมาไข่ สามสองครับ สามสอง เข้าไปออกไม่ได้ต่างหาก ฮะ นี่แหละครับพี่น้อง วิธีเลี้ยงเป็ด ไข่แบบง่ายๆเลี้ยงแบบลดต้นทุนครับ นี่เมื่อหนึ่งก็ได้สามสิบกว่าฟองเป็ดสี่สิบกว่าตัว นะครับ กับมันเป็นอย่างที่ง่ายครับสำหรับผู้ใดอยากเลี้ยงกบแบบธรรมชาติเลี้ยงกบแบบลดต้นทุนเอ้ยผมเห็นเลี้ยงเป็ด แบบลดต้นทุนนะครับนี่เขาก็มี มีอยู่มีกินครับ มีปัจจัยหลัก อาหารคือไข่ครับ ไข่คือเป็นอาหารที่ หลากหลายเมนู ต้มก็แซ่บทอดก็แซ่บเผ็ดพะโล้ก็ได้หลากหลายหลายอย่างครับ แล้วคุณค่าทางอาหาร แล้วก็ได้ทั้งคุณค่าทางอาหารพร้อม นะครับ โปรตีนก็สูงนะครับ สุขภาพร่างกายของเรา ผมแนะนำนะครับอยากให้เลี้ยงครับอยากให้เลี้ยงเพราะว่ามันง่ายครับมันง่าย มันบ่ได้ยากเลย ตราบใดเรายังมีข้าวเปลือกอยู่นี่ครับนี่ นี่ข้าวเปลือกนี่ ตราบใดเรายังเห็ดไร่นาอยู่ยังมีข้าวเปลือกในเหล้าอยู่นี่ นี่ครับ อย่าไปขายครับ อย่าไปขายโรงสี อย่าไปขายนายทุน นะครับ เฮามาแปรสภาพเป็นไข่ครับ โลบ่ถึงสิบบาทครับนี่ซื้อมาม่าโลหนึ่งซื้อมาม่ายังบ่ได้เลย ฉะนั้น ผมอยากแนะนำ ให้เอาข้าวเปลือกเฮานี่ มาให้เป็ดให้ไก่กินครับ บ่ต้องเอาเงินไปบ่ต้องเอาข้าวเปลือกไปขายแล้วไปซื้อหัวอาหารมาให้เป็ดให้ไก่ มันผิดครับ มันบ่ผิดดอกแต่มันก็บ่ถูก ก็คือกันแหละผิดบ่ถูกก็ได้เอ้าเป็นว่า ผมอยากพี่น้องลองทดลองมองกลับไปอดีตเบิ่งครับว่าแต่กี้ เป็ดไก่บ่เคยกินหัวอาหารมันอยู่ได้จั่งใด ปลากบคือกัน บ่เคยกินอาหารกระสอบมันอยู่ได้จั่งใด ปัจจุบันนี่ เฮ็ดให้คน จั่งใดล่ะ ลืมอดีตครับ ลืมกำพืชเจ้าของนำมาแหละแต่กี้ผมเป็นเด็กน้อยมานี่ผมก็บ่เคยเห็นมันกินอาหารกระสอบมันก็อยู่ได้ มีไข่กินได้ซุมื้อ เป็ดตะกี้ผมก็เลี้ยง สมัยตะกี้เลี้ยงก็ประมาณสิบยี่สิบตัวนะฮะ เลี้ยงช่วงดำนาเกี่ยวข้าวมันก็มีไข่กินคือจั่งซี้แหละช่วงเกี่ยวข้าว มันก็มีไข่ให้เรากิน ตื่นเช้ามา ก่อนไปโรงเรียน ต้มครับ ตื่นเช้ามาไปทอดทอดกินก่อนไปโรงเรียน เสร็จแล้วก็ต้มใส่ติ๊บข้าว ไปโรงเรียนครับ ไปกินตอนเที่ยง นี่ พ่อแม่ตะกี้ลูกสิบคน เพิ่นบ่มีเงิน บ่มีเงินจักบาท ก็เฮ็ดนาเฮ็ดนา ปลา อาหารคือปลาธรรมชาติไข่อยู่ในเล้านะฮะ คงจำนะคอไข่คอไข่ในเล้าเขานี่ฮะก็อยู่ในเล้า มันก็มีไข่ให้เรากินซุมื้อ มีผัก มีปลามีเป็ดมีไข่มีไก่ มีหมูนะฮะ นี่ ช่วยคนเราเกิดมาบ่แม่นนะครับอาหารนี่แหละสำคัญ ปัจจัยหลัก เฮ็ดจั่งใดเราสิมีอาหารปลอดสารกิน แต่กี้สารเคมีบ่มียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงบ่มี เวลาผ่านมาบ่กี่ปีสิบยี่สิบปีสี่สิบปีนี่แหละ เริ่มจะได้ทุนใหญ่เข้ามาเอานำสารเคมีเข้ามา ขายให้เกษตรกร เริ่มจากปุ๋ยแหละครับ ปุ๋ยกระสอบเฮานี่แหละปุ๋ยเคมีนี่แหละ เอามาขายให้ตามมาด้วยยาฆ่าแมลงตามมาด้วยยาฆ่าหญ้าตามมาด้วยสารพัดทุกอย่างครับ เพื่อที่ทำลายล้างอาหารธรรมชาติเฮาให้เบิดไป แล้วก็เอาผลิตอาหารมาให้เป็ดไก่กิน บางคนก็โอ้ก็ดีเออเอาให้อาหารกระสอบไข่ดกไข่หลายไข่ซุมื้อ ไข่ก็ใหญ่ ก็ตื่นตาดีใจกันเออให้อาหารกระสอบ เป็ดไข่ดีไก่ไข่ดี แต่หารู้ไหม มันมีดีกับมีเสียครับ เสียคือว่า เป็ดส้มไว้พังไว้ ไข่อย่างเดียวบ่มีเวลาพักพักตัว พวกนี้ผ้าฝักฟืน นี่ก็ผมพักฟื้นเดือนที่แล้วเนี่ยครับแต่ สิบสิบกว่าฟองนี่ก็เริ่มฟื้นก็มีแล้วนี่ ถ้าเป็นฟาร์มปุ๊บเนี่ยเขาสิเร่งเร่งอย่างเดียวครับ เร่งเร่งเร่งปุ๊บฟ้าวเร่งฟ้าวไข่ฟ้าว ฟ้าวผลิตเสร็จแล้วเปลี่ยนรุ่นใหม่เข้ามา ของผมบ่ต้องครับ ตามธรรมชาติเลย เน้นข้าวเปลือกอย่างเดียวครับหัวอาหารบ่ต้อง หัวอาหารบ่ต้อง ผมทดลองมึงว่ามันสิไข่บ่ดกบ่ซ้ำใด ก็คือเห็นนี่แหละครับ ผลลัพธ์ของมัน บ่จำเป็นต้องไปให้หัวอาหารอย่างมากมายบ่ต้องเปลืองเงินบ่ต้องเงินไปขายเขาไปซื้อหัวอาหารมาให้เป็ดให้ไก่กิน มันอ้อมครับมันอ้อมเอาตรงๆนี่โลดนี่ นะครับนี่ เขาก็มีไข่กินแล้วอาหารมันก็นี่ แค่บ่ต้องซื้อ นะครับ แค่บ่ต้องซื้อ เขาเขาก็ดำเองอยู่แล้วบ่ต้องไปขาย ขายก็โลละห้าบาท ในขณะเดียวกัน หัวอาหารโลสี่สิบห้าสิบบาท บางหม่องบางทีบางบอน นะครับ หลักกะสิ่งสำคัญไข่นี่โลหนึ่งร้อยกว่าบาท ห่อข้าวเปลือกนี่ไปให้เป็ด ไปเป็ดกิน มันขับผลิตไข่เฮามาขาย จากเขาราคาสิบบาทห้าบาทหกบาท มันเป็นไข่โลละโลละร้อยนะครับ คิดเบิ่งง่ายๆเลยพี่น้องมันบ่ต้องไปยากเลยมากมายเฮ็ดอาหารการกินเท่านี้ นี่แหละครับผมก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งว่ามันบ่ยากครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงไข่แบบ ลดต้นทุน นี่สิ่งสำคัญคือมันปลอดสาร บ่มีสารกระตุ้นบ่มีฮอร์โมนบ่มีตัวเร่งบ่มี บ่มีอิหยัง ยาปฏิชีวนะ มาในครับของอาหารนะครับ นี่ข้าวเปลือกล้วนๆนี่ข้าวเปลือกผมก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ข้าวเปลือกกับว่าผมก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้านะฮะ ปุ๋ยเคมีก็บ่ได้ใส่จักเม็ด ผมก็ไม่ไข่เป็ดกินเป็ดก็ไข่ออกมา ก็คือมัน ปลอดสารเอาไว้ไงมั่นใจในการกิน แต่เขาถ้าเขาไปซื้อไข่ในท้องตลาดปุ๊บนี่อย่างเช่นร้านที่เขาขายกันนั่นแหละของนายทุนใหญ่แหละ มันจะหูว่าเขาเลี้ยงแบบใดล่ะ เอายังไงโลดพี่น้อง มาเอาไข่ผมไปกินก็ได้ ไปตอก สองฝากฟังเลยอันนี้ของนายทุนอันนี้ของชาวบ้าน ไปทอดเบิ้งกินก็ได้ หรือต้มก็ได้ไปเบิ้งไข่ก็ได้อันนี้มันแดงอันนี้มัน คุณขาวกันน่ะ ของผมมันจะเพราะผมเป็ดผมไปกินหอยหอยเชอรี่ กินหอยเชอรี่คือโปรตีนก็คือจากหอย อันนี้คือมาจากเข่านะครับ บ่ต้องไป ใส่ปลาป่นบ่ต้องไปใส่ข้าวโพดบ่ต้องไปยังมากมายข้าวโพดทำลายปลาปลาป่นทำลายน้ำทะเลโอ้หลายอย่าง เอาไปยังไงครับ เอาข้าวเปลือกให้มันกินแล้วก็ปล่อยเลยทุ่งเลี้ยงหอยหอยก็บ่ได้เลี้ยงยากหอยเชอรี่หอยบ่ต้องเลี้ยงยาก นี่หนองน้ำก็มีอยากปล่อยลงไปมันก็เล่นน้ำมันก็ยังของมันเอง นี่ครับอยากให้ฟังเรื่องไข่นี่แหละ เรื่องง่ายๆนี่แหละครับพี่น้อง ปัจจัยหลักของคนเฮา อย่าไปมองข้ามมัน ความปลอดภัย เด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดี จากอาหารที่เคยมีโปรตีนสูงเคยมีประโยชน์ ต่อไปอาจจะมีแต่โทษก็ได้ เพราะเต็มไปด้วยฮอร์โมน เต็มไปด้วยตัวสารเร่ง หลายๆอย่างที่เราบ่สามารถพิสูจน์ได้ นะครับ ถ้าผู้ใดเข้าไปในฟาร์มเขาจะรู้หรอกว่าเป็นแบบใด ผมเห็นมาแล้ว แต่บ่สามารถอธิบายได้บ่สามารถบอกได้ เดี๋ยวหาว่าเป็นการใส่ร้าย เอาเป็นว่า เฮา ผลิตอาหารเองดีกว่า ปลอดภัยมั่นใจในการกิน นี่แหละข้าวเปลือก นี่นี่บ่เบิดได้ครับหนึ่งบ้านนี่มือละกะมังนี่ มือละกะมังบ่มันเหลือได้ครับนี่ ผมให้มือละกะมัง ที่เหลือมันหากินเองมัน <coughs> นี่มันเหลือนี่ ผมเติมให้ตลอด เบิดผมก็มาเติม นะฮะก็ยังเหลือนี่ ตอนนี้มันไปหากินเขาผมอยู่หน้าผมแหละ มันก็ไปกองกินต้นเขาเฮาก็ปล่อยไม่กินครับ ปล่อยไม่กินจะไปซีเหลือกับมันตอนนั้น <coughs> จะคิดว่าเป็ดกินเบิดให้มันกินหมดครับ ไม่ยาก อ่ะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ คุยฝืนเรื่องเป็ดครับ เรื่องไข่เป็ดนี่แหละ สำหรับเสาร์นี้วันที่ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่ตุลาสองห้าหกสี่ อัปเดตครับวันนี้ ผมต้องรู้วันที่นำเพราะว่าบางที่ คลิปเก่าคลิปใหม่ เดี๋ยวมาอัปเดตกัน พี่น้องก็สิได้บอกว่า ของมือใดมือใดนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ ผมจะไปเบิ้งเป็ดเบิ้งกบต่อ ก็ไปเบิ้งปลาต่ออีก ไปแล้วครับ สวัสดีครับ นี่ครับ หลังจากเก็บไข่เป็ดแล้วก็มาเบิ้งกบครับ เนี่ยเมื่อสักครู่ปล่อยน้ำออกครับ นี่น้ำก็ล่างแห้งนะครับ น้ำก็ล่างแห้ง อีกเมื่อกี้มือจะเกี่ยวขอครับ นี่ครับ กำลังปล่อยน้ำออก คาดว่ามืออื่น มือฮื้อ นะครับ น่าจะแห้ง นี่ครับ เป็นของเป็ด นี่ครับ กบเริ่มหนาวแล้วครับ เริ่มบ่กินอาหารแล้วนะครับ นี่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งโซนหนึ่งครับ ไปครับ โซนหนึ่งครับ นี่ฮะ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวกลับไปเฮ็ดเมนู อาหารเช้าวันนี้มีอย่างไรไปเบิ่งครับ ไปครับ อ่ะ นี่ครับ หลังจากเก็บไข่เป็ดแล้วก็มาเบิ่งครับเมนูมื้อนี้มีหยังแน่ อ่ะ มาเบิ่งครับ นี่ครับ หลังจากเก็บไข่เป็ดแล้วก็ ต่อไปก็เป็นการดังไฟครับ ก็คือเสร็จเป็นเมนู เมนูมื้อนี้สิผมสิเฮ็ดทอดไข่แบบย้อนยุคให้เบิ่งครับ ทอดไข่กับปิ้งหมูนะฮะ เมนูเช้านี้ ตอนนี้ก็ดังไฟ ดังไฟคือก่อไฟแหละครับ แบบ ย้อนยุค นี่ครับผีกระบองครับ ขี้กระบอง บางคนก็อาจจะยังคือขี้กระบองคือขี้ไตแหละครับพี่น้อง ขี้ไตขี้ย่าง เชื้อเพลิงสมัยโบราณโบราณ ยังสามารถใช้ได้คือเก่าครับ เศษกระดาษเท่ากับใส่ลงไปครับ เชื้อเพลิง ต่อไปก็เป็นการนึ่งเขาครับ ก่อนอื่นก็ต้อง เอาน้ำใส่ก่อน นี่ ไข่ไปน้ำจากสามหน่วย ต้มไข่พร้อมครับ แล้วก็ เอาหวดมาว่าง อ่ะนี่ครับ หวด อ่ะนี่ครับ เทเข่าลงหวดครับ เอ่อมันต้องมีถัง โอ้บ่ได้โดนเลยพี่น้อง เอา นี่ครับ ปกติผมบ่ได้เฮ็ดครับบ่ค่อยได้เฮ็ดดอกแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดแต่มื้อนี้ผมสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อ เป็นการรีวิวก็ว่าได้นะ นี่ พอจำความได้ว่าเคยเฮ็ดอยู่ นี่ฮะ ลงหม้อเลยครับนี่ นี่คือการนึ่งข้าว ตามด้วย ฝาปิดครับอันนี้ปิดก็ได้ นะครับนี่ นะครับพี่น้องสำหรับ วิธีอีสานแบบย้อนยุคนะครับ นี่ก็อยู่ไฟใส่ นี่ โอเค นี่แหละครับชีวิต อีสานพื้นถิ่น หาอยู่กินแบบพอเพียง แล้วก็อยู่แบบ ย้อนยุคก็ว่าได้ อ่ะระหว่าง หนึ่งเขาอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวให้เบิ่ง วิธีการหาปลาครับ ไปครับ
ยืนถ่ายอยู่เทิง
หลังจาก หนึ่งเขาแล้วก็มาเบิ่งครับวิธีการตกปลาครับพี่น้องนี่ฮะ มาเบิ่งครับว่า
จะได้ตัวน้อยได้บ่
จะได้ซ้ำใดนะครับ เอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่ครับพี่น้อง มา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  อือนี่ครับพี่น้อง นี่ นี่ครับเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติดีครับเบิ้งอร่อยดี นี่ครับเมนู เช้านี้นะฮะ ปด
ปลาตำบักหุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
อืม อืม นี่ครับได้แล้วสองตัวเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ นี่ครับปลา เป็นได้ครับพี่น้อง เฮ้ย ปากมือ
โอ้
อ้าว นี่ครับ อ่ะ มาดูไทยรุ่นนี้ครับมาเบิ้งครับพี่น้อง เจ้าเบิ้งครับว่าจะได้ปลาบ่ได้ครับ อ่ามาลุ้นครับพี่น้อง ได้แล้วครับพี่น้อง ลุ้นลงถังเลยบ่ อ่ะโอเคครับ นี่แหละครับ หาปลาในกินกินอยู่นี่แหละกำลังหนึ่งเขาอยู่ครับตัวนี้ อ่ะโอเคครับติดตามตอนต่อไป ถามตอนสองครับไปแล้วครับสวัสดีครับ